ครับสวัสดีครับสวัสดีอาจา
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
รย์แม่นะครับ
สวัสดีค่
จ้าจ้า
ผม
ะ
สาธุสาธุจ้า
ครับ วันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของอาจารย์แม่แล้วก็มีเรื่องสำคัญจะมาแจ้งให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องด้วยนะครับผมหลังจากที่ลงคลิปอาจารย์แม่ไป
จ้า
เป็นไงครับคนโทรมาดูดวงกับอาจารย์แม่เยอะเลยใช่ไหมครับ
ทั้งวันทั้งคืนเลยจ้ะ จ้ะก็สาธุเนาะเพราะว่า
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้อยู่จุดตรงนี้หรือว่าไม่ได้ ช่องน้องเข้าไป
น้องนิว
เผยแพร่เนาะก็จะไม่รู้เลยว่า
ครับ
คนที่เขาเดือดร้อนน่ะมันมีเยอะมันมีทุกแบบเนาะ
อ๋อ ครับ
มีทุกแบบทุกอย่างเนาะ
ครับ
แล้วที่ส่วนมากที่โทรเข้าหาอาจารย์แม่ก็
เสียงมาที่โทรศัพท์เอ้ยอายเขาบ้าง
คือการ ป่วยการเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่อง
อายน้องนิวบ้างสิ
ครับ
ครอบครัว
นั่งที่เจ้าอยู่
อยู่ไม่เป็นสุขเนาะ
ครับ
มันจะมีเหตุแต่ละคนที่โทรมาจะลักษณะคล้ายๆกันหมดเลย
เอา
อ๋อก็คือโทรมาหาอาจารย์แม่ก็คือหวังอยากหาที่พึ่งอยากให้อาจารย์แม่นี่ช่วย
ใช่ คือเขามีปัญหาเดือดร้อนเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ครับ ครับ อืม
เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย
ครับ
ก็โทรทั้งวัน
อืมครับ
ก็อยากจะบอกว่าถ้าโทรมา4-5 รอบไม่ได้โทรก็โทรเพิ่มไปอีกเพราะบาง
ครับ
มีลูกศิษย์บางที6 รอบ 7 รอบ
ไม่ได้รับสายผมไม่ได้รับสาย
ครับ
เพราะว่าสายมันไม่ได้หยุดมันชนกันตลอดเลย
ครับครับผมก็อย่าเพิ่งคิดว่าอาจารย์แม่นี่ไม่อยากรับสายนะครับเพราะว่าสายมันเยอะนะครับ
จ้ะ แต่เมื่อกี้จากสุรินทร์เขาโทรถามว่าหลอกลวงหรือเปล่าถึงไม่รับสายก็เลยบอกแกไปแล้วว่าไม่มีเวลารับ
ครับผม
<laughs> สายมันไม่ว่างค่ะ
ก็คือไม่ได้หลอกลวงแต่อย่างใดเนาะอาจารย์
เราเรียนตรงไหน
จ้ะ
แม่
เรา
นะครับ
คืออันนี้คือเราไม่ได้หลอกลวงอะไรก็คือ เขาก็อยากรู้แล้วดูเราก็บอกแค่นั้นเอง
ครับ
แต่เราไม่ได้มีเวลาที่จะไปนั่งรับสาย
ที่เราลงก็ไม่ต้องโทรมาก็จบเรื่อง
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาตลอดเนาะเ
ครับผม
ต้องอยู่ไหนเนาะ
พราะว่ามันเยอะ
แล้วพี่น้อย
ครับผม
จ้ะ
เนาะแล้วก็เรื่องสำคัญเลยนะครับการที่
นู่นบ้านข้าว
ค่ะ
อาจารย์ดูดวงอาจารย์แม่ดูดวงให้คนนั้นคนนี้จำเป็นต้องมีค่าครูนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
ค่าครูต้องมีแต่ว่าอาจารย์แม่ไม่อยากพูดอาจารย์แม่เรียกร้องไม่ได้นะครับก็คือให้แอดมิน
ค่ะ
เพราะว่า
ทำหน้าที่พูดแทน
องค์เขาไม่ได้ให้เรียกไม่ตั้งค่าครูไม่ได้
ครับ
ค่ะ
จ้ะ
ผม
เพราะมันเป็นตั้งแต่ที่แรกเลยตั้งแต่
แบบว่า อืม
ครับ
ที่รับองค์มาเลย
แอดมินก็เป็น
ค่ะ
ครับผมแต่ว่าจำเป็นต้องมีแน่นอน
ผู้ชม
อืม
ค่าครูนะครับ
ค่ะ แล้วแต่ศรัทธาเนาะ
ก็คือตามธรรมเนียมจ้ะ
เออตามศรัทธาตามธรรมเนียมนะครับ
ค่ะ แต่ว่ามีคนไม่ให้เลยก็มีเนาะค่ะเนาะ อย่างงี้
<laughs> จ้ะมันก็มีทุกแบบจ้ะ
อืมเหมือนมาดูฟรีเหมือนมาเอาของฟรีเลยนะคะ
ครับผม ครับ
ก็คือก็ให้ค่าครูเพื่อจะไม่ผิดครูด้วยเนาะ
ใช่
ใช่
ครับ
ค่ะ
คือตามธรรมเนียมและครูบาอาจารย์นะถ้าคนที่เขาเรียนธรรมบันดาลโดยสายหลักของครูบาอาจารย์เนาะ
ค่ะ
เรียกว่าธรรมันดา
ตามธรรมเนียมธรรมดาน่ะคือไม่ให้ผิดครูอ่ะจะกี่บาทก็ช่าง
ครับ
ค่ะ
อันเล็กอันน้อยก็ช่าง
ครับ
คือการทำตามประเพณีทำตามธรรมเนียมของครูบาอาจารย์ที่เราเรียนมาเนาะ
ครับ
ค่ะ
รับเอาตามศรัทธาธรรม
เหมือนกรณีถ้าคนที่มาที่บ้านน่ะเขายกขันห้าเงี้ย
ครับ
บางทีเขาก็ไม่ได้ใส่เยอะหรอกเขามาถึงที่อะแต่เขาก็ใส่
ฮัลโหล ครับผม
ครับ
แต่การที่ลูกศิษย์อยู่ไกล โทรมาดูก็เราก็ดูให้แต่เรา
ยังไม่ว่างเลยจ้า
ครับ
ก็ไม่ได้เรียกว่าจะต้องเอาปัจจัยยังไง
ก็พักหนึ่งเด้อจ้า
ครับครับผมก็คือว่าไม่ได้เรียกร้องเนาะอาจารย์แม่
เนาะ จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็อยากให้ท่านผู้ชมเข้าใจว่าค่าครูค่าใครมันก็จำเป็นต้องมีนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับอันนี้จะเล็กจะน้อยจะมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเลย
อืม ค่ะแล้วแต่
นะครับ
จ้ะ
ศรัทธาเนาะ
เออแล้วแต่ศรัทธา
เพราะว่าไปดูที่อื่นเหมือนเป็นไพ่ยิปซีอะไรนี้ก็อย่างต่ำ99 บาทนะคะท่านผู้ชม
โอ้อันนี้มัน
อืม
อืม
เรียกไม่ได้หรอกจ้ะ
ค่ะ
ครับ
เรียกไม่ได้สิ
ครับครับผม
ค่ะถ้าไปที่อื่นอย่างนี้เขาเรียกเอาเลยเนาะค่ะ
ครับครับผม
เพราะ
อันนี้
เราไม่ได้เรียนพวกอย่างนี้มาเนาะเราเป็นร่างทรงที่เป็นองค์
ค่ะ
ที่เขากำหนดมาเลย
ครับ
แต่ว่าถ้าไม่ให้เลยก็น่าเกลียดนะคะท่านผู้ชม
อืม
แต่มันต้องมีมันต้อง
เป็นการมาดูฟรีนะอืมค่ะ
<laughs> เพราะว่าครูอ่ะครูมันมียกขันอยู่แล้วจ้ะ
ลูกได้งานร่างองค์ตาย
ครับครับ
ค่ะ
จ้ะ
ต้องทำมากินบุญยง
ผม
มันยกขันอยู่แล้วจ้ะ
อืม
ครับ
ก็กิน
แต่ว่า
ครับแม่
ข้าวกินปลาแล้วนะเว้ยเนาะ
ก็คือคุณแม่ดูดวงนี่จนไม่ได้มีเวลาไปขายของหรือว่าไปทำอย่างอื่นเลยเนาะ
จ้ะทุกวันนี้ต้องหยุดขายของเลยค่ะ
ค่ะ
เออ
สายร้านก็ต้องปิดเลยค่ะ
ก็
ครับผม
เพราะว่า
เห็นใจคุณแม่เนาะค่ะ
เออ
ถ้าเราไม่ปิดร้านคนที่เขาอยากดูคนที่นั้นเขาก็ไม่ได้ดูสักทีเพราะว่า
คนที่มาดูนี่
ครับ
บางคนนี่เขา
ที่มาชม
3 ทุ่ม 4 ทุ่มเขาก็ยังต้องโทรมาอีกเพราะว่าเขาโทรกลางวันก็ไม่ได้รับเขา
อืม ครับผม
อืมค่ะ
เลย
เนาะก็อยากให้ท่านผู้ชมทางช่องเข้าใจตรงกันนะครับ FC เนาะนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
เอามีดไปตรงนี้มันหาย
มีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง ที่งวดนี้อาจารย์แม่บอกว่าจะ
มีดไป
ก็หายหมดกำลัง
ไปไหว้ครูที่บ้านของอาจารย์แม่แล้วก็ที่นี่ด้วย
หายอะไรอีก
จ้ะ
ไม่ได้ปิดนี่นะ
ไหว้ที่บ้านแต่จะมาเข้าทรงที่สำนักของอาจารย์สงัดทางนี้
ต้องถึงการแมวรองเท้า แมวเยอะ
อ๋อเป็นถวายบายศรีใช่ไหมครับอาจารย์
ต้องแมวเยอะเกตอง
จ้ะ
แม่
โอ้เกตแมวแมว
ถวายบายศรีที่บ้านก่อน
ใส่ประตู
ครับ
ก่อนที่จะมาทำพิธีที่นี่
ไม่ใส่ ประตู
ครับ
จ้ะ
อืมแล้วทำไมเหตุผลทำไมอาจารย์แม่ถึงอยากไป
กำลังคิดอยู่ใส่ประตูก่อนหรือใส่ไฟก่อน
ถวายบายศรีแล้วก็ทำพิธีครับ
เอาอะไรก่อนประตูเนาะ
ประตูเลยของเรามีเลย
บายศรีนี่ครูบาอาจารย์เนาะ
ครับ
ถ้าเดินสายนี้อ่ะ
ตูอีก
ใส่ประตูก่อน
สิ่งสำคัญที่สุดของครูบาอาจารย์คือบายศรี
ของเรา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นองค์
ค่ะ
ซื้อมา
อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะครูของใครองค์ไหนก็แล้วแต่เนาะที่ประทับร่างทรงอ่ะ
เช่ามา
ครับ
สิ่งที่จะทำให้เขาลงมาดีที่สุดมา ให้เต็มรูปเต็มร่างเต็มองค์ของเราเนี่ยคือบายศรี
ครับ
นะก็เลยว่าจะไหว้ทางบ้านครูบาอาจารย์ทางบ้านเสร็จแล้วก็จะมาเข้าทรงองค์พ่อพญานาค
ครับ ครับ
ทางนี้
ครับผม
ค่ะ
ก็คือครูที่บ้านของอาจารย์แม่นี่ก็เคยให้ถูกตลอดใช่ไหมครับ
เคยให้ถูกแบบว่าถ้าเขาให้อ่ะก็คือจะให้ติดติดกัน
อ๋อติดกันกี่งวดครับอาจารย์แม่
จ้ะ แต่ว่า มันเคยสูงสุดถึง5 งวด
5งวดติด
อืมค่ะ
จ้ะแต่ว่าช่วงหลังอ่ะคือเขาไม่ให้เล่นหวย
อืม ครับ
อาจารย์แม่ก็จะไม่เล่นตัวเองก็จะเลิกเล่น
ครับ
ทีนี้
อาจารย์แม่เล่นคนอื่นก็ผิด
ในการที่
อืมแม่เลยเนาะ
ขออาจารย์จะไม่ขอที่ครูบาอาจารย์ที่อาจารย์เคยบอก
ครับ
ค่ะ
เนาะอาจารย์จะเข้าทรงข้างนอก
อ๋อ
จะไม่เข้าทรงไม่ขอหวยในตำหนักของตัวเอง
มาสำนักในตำหนัก
อืมครับผมแต่ว่าอาจารย์แม่นี่ขอตรงไหนก็ได้ที่ว่ามีภูมิเจ้าที่ดีๆใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่อยู่ที่
อืม
ลูกศิษย์ลูกหานิมนต์ไปเชิญ
มัน
ครับ
ไปเนาะ
กีทาเล็กอันเลยมันดะ
ครับผม อืม ครับก็มีเรื่องสำคัญเนาะแล้วอาจารย์
ที่ได้ใช่ไหม
52 แม่เลข
แม่คิดไว้หรือยังครับว่าอาจารย์แม่จะทำ
แล้วไม่ใส่ในร้าน
ไม่ใช่
พิธีวันไหนครับ
ในเฟซแต่โอ๊ย
หนูซื้อแต่ไอ้ 54เลขที่พอแล้วที่เลขที่น้ำมดไม่ได้ซื้อลูก
อ๋อจะ ก็ คุยกันก็ที่ จะทำก็คือเช้าวันที่ 15
บอกยายพร
ที่บอก
เนี่ย
จน
สมมติไม่ได้อั้นเลยสักตัวเดียว
เช้าวันที่ 15
จ้ะ
เออ
251
อืมครับ
เพราะว่าเราถ้าทำวันที่ 16 มันก็
ถ้าอันนี้เลย
522 ไม่อั้นสักตัว
ชุลมุนเนาะมัน
ครับมัน 16
เออ
เตรียมการไม่ทัน
มันช้าไปเนาะ
มันดะ
นี่ก็ให้
เบื่อมาบานของบนของล่างเลย
เขาทำบายสีเตรียมที่จะ
บ้านน่ะ 20โอ้ยบ้านเลขที่ก็จะปรับยายพรถ้าได้ยินสับกันโอ้ยเตโอ้ยเจจ้า
ขึ้นเข้าทรงก็ วันที่ 14 ให้เขาเตรียมบายสีให้
ครับ
ในพร
ค่ะ
แล้วก็วันที่ 15 ตอนเช้า
ปรับบ้านเลขที่
ครับผม
ยายทายยังติ้งยังมือที่จะ 54 ที่จะเลขที่เจียพร
ก็จะมา ทำพิธีขอพรท่าน
ครับครับผมเพราะว่าเลขออกวันที่16ทำเช้า15ก็พอดีเลยเนาะอาจารย์
จ้ะ จ้ะ
10
แม่
จ้ะจ้ะ
อืม
แล้ว
102
ครับ
ทำประมาณกี่โมงคะอาจารย์
ก็เริ่มพิธีก็ตั้งแต่7 โมงกว่าเราก็ต้องมาที่นี่แหละ
อืมครับ7โมงถึง 8โมงเนาะ
พยายามให้ใช่พยายามให้มันได้ช่วงเช้าอ่ะจ้ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
พอน้องนิวเอาไปลงพัน
ครับครับผม
ใส่ ช่องน้องนิวได้
ครับครับผมเนาะแล้วก็
มือเลย
จ้ะ
ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนอยากจะมาร่วมพิธีอันนี้ก็เดินทางมาได้เลยเนาะอาจารย์แม่นะครับอยากจะมาร่วมพิธีเนาะ
จ้ะ จ้ะ
หรือว่าดูในกล้องดูในไลฟ์สดของแอดมินก็ได้นะ
ค่ะ
นี่ลูกศิษย์เขาก็ถามกันหลายคนว่า
ครับ
ช่องจะออกอากาศไหมจะช่วงทำพิธีอะไรเนี่ยนะ
ครับแล้วตัวยังไม่ว่างจ้า
ค่ะ
ก็เลยบอกว่ายังไม่รู้ยังไม่ได้คุยกันแต่ว่า
อ๋อ
ไลฟ์สด
ของอาจารย์นี่คืออาจารย์จะทำวันที่15จะไปเข้าทรงให้กับสำนักของลุงว่าไง
ครับ
ค่ะ
จ้ะก็บอกเขาอยู่ว่าวันที่15แต่ก็ไม่รู้ว่าช่องเขาจะบอกเลขหรือไม่บอกแต่อาจารย์ก็บอกแล้วว่า
อืม
ไม่ให้โทรมาส่วนตัวนะเพราะว่ามันไม่หวานไม่ไหวหรอกที่จะมารับ
อื
ค่ะ
สายหรือ
มครับ
ช่องเขาเด้อ
มาบอก นั่นแหละ
ครับผมแล้วก็เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมห้ามเด็ดขาดห้ามโทรมาถามเลขกับคุณกับ
เมื่อตอนนั้นช่องในบ้าน YouTube หรือ TikTok YouTube
ค่ะ
อาจารย์แม่ส่วนตัวเลย
จ้ะเพราะว่าปกติแล้วองค์เขาไม่ให้เล่นอยู่แล้ว
อ๋อนิวพารวย
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ก็จะเข้าทรงแค่เวลาลูกศิษย์นิมนต์หรือว่าเขาอัญเชิญให้ไปทำพิธีให้
YouTube นิวพารวย
ครับ
เฉยๆ
ครับผม
จ้ะ
ก็คือบอกได้แค่ครั้งเดียวนะคะ
อืม
ก็คือ
อืม
ครับ
นั่น
ก็คือถ้าอยากได้แนวทางให้ดูในช่องนิวพารวยกับนิวพาโชคนะ
ค่ะ
จ้ะ
ครับผมแต่ว่าถ้าอยากดูดวงให้โทรติดต่อกับอาจารย์แม่โดยตรงเลย
นิวพารวยพาโชค
ค่ะ
นะ
จ้ะ
นี่
ครับผม
ก็คือค่าครู
พารวยนี่พารวย
นิวพาโชค
ก็แล้วแต่ศรัทธาเลยนะคะ
อืมครับแล้วแต่
จ้ะจ้ะ
ท่านผู้
ศรัทธา
ก็ตามที่มีเนาะบางคนก็ยากจนบางคนก็พอมีกินมีใช้เนาะ
ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็ตามแต่ศรัทธาตามแต่ลูกศิษย์
ครับ
จ้ะ
อืมครับแล้วหลักๆที่ว่าหลังจากลงคลิปไปที่หลักๆ มาหวังมาปรึกษากับอาจารย์แม่ส่วนใหญ่เป็นอะไรครับอาจารย์แม่
ส่วนมากก็คนที่มีปัญหาเรื่องครอบครัวอยู่ยากเนาะอยู่ไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยนะ
ครับ
มันจะมีเรื่องร้อนเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย
มือตะนอยจะแม่นะพ่อ
แล้วก็ที่ปะปนมาก็เรื่องโชคลาภเนาะแต่เรื่องโชคลาภเรื่อง การเสี่ยงดวงอาจารย์แม่ก็ไม่ค่อยจะให้คำแนะนำเนาะเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
อาจารย์แม่ปกติเขาก็ไม่ให้เดินสายนี้อยู่แล้ว
อื
แต่ว่าถ้าจะเข้าทรงอะเข้าทรงให้อยู่
มครับ ครับ
แต่อาจารย์ไม่ได้มาทำพร่ำเพรื่อหรืออะไร
อืม
หา
ไม่ได้มาแนวทาง
ครับ
นั่นแหละ
เลขโดยตรง
นั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
คือ
FC เขาคอมเมนต์นะคะว่าดีแล้วที่อาจารย์แม่ไม่ได้บอกแบบทางโทรศัพท์เนาะเพราะว่าบอกแค่ครั้งเดียวมันจะได้ไม่เคลื่อนอย่างเงี้ยค่ะเขาคอม
อืม ครับผม
เนี่ยเหรอ
เมนต์กันเข้ามาอืม
อืมครับ
ค่ะ
ก็คือถ้าไปบอกถ้าโทรมาถามอาจารย์แม่โดยตรงเลขที่อาจารย์แม่ให้มาอาจจะเคลื่อนก็ได้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
อืมแล้วก็ต้อง ครับต้องเห็นใจ FC ท่านอื่นที่ติดตามแนวทางของอาจารย์แม่ด้วยนะ
ค่ะ
ใช่ใช่อย่างนั้น
ครับ อืม ครับใครดูคนที่มาดูกับอาจารย์แม่ก็มีแต่คนบอกว่าอาจารย์แม่นี่ดูตรงใช่ไหมครับ
จ้ะส่วนมากเขาก็จะบอกงั้นเลยเพราะว่าอันหนึ่งก็คือเราดูเราไม่ได้ซักถามอะไรเขา
ครับ
ก็เขาก็ไม่ต้องนั่นเมื่อวานก็มีดูค่ะลูกศิษย์เถียงเถียงอย่างเดียวเลย
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเออถ้าเถียงแล้วก็ไม่นั่นพอไปมาแป๊บหนึ่งโอ้มันใช่เดอาจารย์แม่ว่ะ
อืม
พอว่าใช่เสร็จก็หัวเราะคิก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 ว่าหนูลืมว่ะ
อื
เออแล้วไป
อืม
ม
ก็คือการดูดวงจะบอกลูกศิษย์ว่าอย่างนี้การที่
ค่ะ
เราดูด้วยกันสัมผัสเซนส์เนาะถ้าเราดูไปยังไงเราก็จะพูดไปอย่างนั้น
ครับ ครับ
คือถ้ามันตรงไม่ตรงอะไรยังไงลูกศิษย์ก็ค้านได้
ครับ
แต่ถ้าอาจารย์ทักไปแล้วก็ให้ลูกศิษย์ก็เราฟังให้จบก่อน
ค่ะ
ครับ
จบก่อนแล้วว่า พออาจารย์ดูเสร็จทั้งหมดจบแล้วค่อยถาม
ครับ
ทีนี้จะอาจารย์จะให้ถามอยากรู้อะไรค่อยถามมาทีหลัง
อืม
อันนี้ก็ถ้าลูกศิษย์ที่ได้โทรมาหาแม่แล้วได้ปรึกษาแล้วได้ให้แม่ดูให้แล้ว อันเนี้ยก็คือสามารถบอกคนอื่นได้ว่าการดูกับแม่แล้วเป็นยังไงถ้าลูกศิษย์ที่ดูแล้วไม่ได้บอกในช่อง ไม่ได้บอก FC คนอื่นของช่องอะไรอย่างเงี้ยน่ะเขาคนที่ยังไม่ดูเขาก็ไม่รู้ใช่ไหมว่า มันน่าดูไหมดูแล้วมันเป็นยังไงเนาะ
ครับ
ค่ะ
อย่างคนที่ลองแล้วดูแล้ว ก็สามารถบอกเพื่อนได้นี่นะเนาะ
ครับ
ใช่ไหม จะได้ไม่ต้องสงสัยจะได้ไม่ต้อง
ครับ
ข้องใจยังไงเนาะ
ครับครับผมเนาะก็คือส่วนใหญ่ก็เห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าอาจารย์แม่ค่อนข้างที่จะดูตรงแล้วก็ดูแม่นเนาะ
จ้าส่วนมากเขาก็ว่างั้นแหละว่าดูตรงหมดเลยอย่างนี้
นะครับ ครับ ครับ
แต่
อืม
อาจารย์แม่ก็ว่าดูจะดูเรื่องไร่นาเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องโฉนดที่ดินอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
ครับ
อาจารย์ก็อยากดูไปแนวนั้นเนาะ
ครับผม
เป็นเรื่องคู่ชีวิตอาจารย์ก็ไม่อยากดูหรอกมันเวรกรรม
ค่ะ
อืม
ของแต่ละคนเนาะ
ครับครับ
อืม
คู่ชีวิตใครคู่ชีวิตมันก็มีวิบากกรรมทุกคนเนาะ
ผม ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยที่อยู่อาศัยเรื่องอะไรอย่างนี้อาจารย์ ก็ดูให้
ครับผม
จ้ะ
เนาะ
โอ้ลมแรงมากเลย <chuckles>
เออลมแรงมากเลยนะครับเหมือนพายุจะเข้าเลยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
จ้ะ
อืมครับ
สำหรับแนวทางก็กดรอวันที่15นะคะ
ลมเย็นมาก
ครับสำหรับแนวทางฝากท่าน
จ้ะ
ค่ะ
ผู้ชมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามรอแนวทางของอาจารย์แม่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็อาจารย์แม่บอกว่ามี5เนาะที่ว่าเรามาคุยกันไว้รอบก่อนนะครับมี5ทีนี้หลังจากที่อาจารย์แม่ปล่อยเลขตัวนี้มามีนิมิตฝันอะไรไหมครับอาจารย์แม่
จ้ะ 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 ไม่มีหรอกเพราะว่าอาจารย์แม่ไม่เคย คือจิตเราไม่ได้ผูกพันกับเรื่องพวกนี้
ครับ
อืมค่ะ
แต่ที่วันนั้นที่อาจารย์แม่ให้ก็นั่งตรงเนี้ยมันก็เหมือนมีเซนส์สัมผัสของปู่
อ๋อ ครับ
แต่เราก็ยังไม่ได้ทำพิธีอะไรเนาะเราก็ยัง
ครับ
ค่ะ
ไม่รู้แนวทางว่ามันจะไปแบบไหนแต่วันที่15นี้ก็
อืม ครับผม
จะเข้าทรงเต็มรูปเป็นพิธีเนาะ
อืมทำเป็นพิธีเพื่อให้ได้
ค่ะ
นะ
ตัวเลขเนาะ
ทำ
นะครับ
เต็มองค์อย่างเงี้ยน่ะ
ครับครับผมก็คือส่วนใหญ่แนวทางที่อาจารย์แม่ถูกมาหลายๆงวดเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ได้มาจากการส่งการทำพิธีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่การทรง
อาจารย์แม่ อืม
ไม่ได้มีนอนฝันหรือมีเส้นมีรางมีอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่
ครับครับ
อาจารย์จะเข้าทรงอย่างเดียวแล้วเวลาทำพิธีถ้าสวดหรือองค์ลงก็คือลง
ครับ
แล้วถ้าลูกศิษย์ลงหาขอเนี่ยถ้าองค์เขาประทานเขาก็จะบอก
ครับ
จ้ะถ้าองค์เขาไม่ให้ก็ไม่ได้นะไม่ใช่ว่าจะไปได้ทุกที่อ่ะมันไม่ใช่
อ๋อ อ๋อ
จ้ะ
อืมค่ะ
ครับ
มันอยู่ที่องค์ที่เราอัญเชิญเขาลงมาประทับร่างเราเงี้ยนะ
ครับผมอืมก็คืออยู่ที่องค์แล้วก็ภูมิสถานที่ต่างๆด้วยว่าเขาจะให้ไหมอย่างงี้ใช่ไหมครับอาจารย์แม่
จ้ะ ใช่ใช่ใช่
อืมครับครับผม
อืม
แล้วทีนี้เกี่ยวกับวันที่ทำพิธีจำเป็นต้องวันที่15ไหมครับอาจารย์แม่
อ๋อไม่เกี่ยวหรอก12 13อะไรก็ได้แต่คือไอ้ที่อยู่เอาไกลๆก็คือ คนซื้อเขาก็อยาก <chuckles> อยากเอาไกลๆเนาะ
อ๋อกลัวมันลืมอย่างงี้เนาะอาจารย์แม่เนาะ
อืม ค่ะ
ใช่นะมันเป็นอย่างเงี้ยนะจ้ะ
เออครับผม
อืม
ก็คือ14 15นี่กำลังพอดีเลยเนาะอาจารย์แม่
ค่ะ
จ้ะจ้ะก็จะทำประมาณนี้
นะครับ ครับ
ถ้าสิ้นเดือนก็30 31อย่างเงี้ยนะ
อืม
ค่ะ
อืมจะทำอย่างนี้เนาะจ้ะ
ครับครับผม ก็มันก็ค่อนข้างที่จะใกล้วันออกมากที่สุดนะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกด
จ้ะ
ฮัลโหลครับ
ติดตามเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์แม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ครับ
ใช่
นะครับผมเนาะยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์แม่มากๆนะครับขอบคุณคร
ผม
ค่ะ
ับ
จ้าสาธุสาธุ
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมแนวทางก็5051นะคะ เป็นสื่อกับปู่พญานาคนะคะปู่บอก50คุณแม่ให้กัน51เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ฝากเข้ามาตามวันที่15ด้วยนะคะเป็นพิธีขอองค์ปู่พญานาคนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว